ว้าว วุ้นเส้นควงเฟนหนุ่มเปิดตัวงานเต่งเตะความหล่อเย่งซีนเต็มๆ เป็นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงคนล่าสุดของวงการบันเทิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับแอริน สิริพร ยุกตทัศน์ โดยเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมาเธอได้ควงเฟนหนุ่มนักธุรกิจหนุ่มเบญจ เบญจรงคกุล เข้าพิธีวิวาห์พร้อมจดทะเบียนสมรสแล้วเรียบร้อยณโรงแรมโฟร์ซีซั่นแบงคอก และเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2565 รินและไฮโซเบนได้จัดงานพิธีฉลองมงคลสมรสขึ้นที่ริมทะเล จังหวัดภูเก็ต ซึ่งก็เชิญบรรดาเพื่อนสนิททั้งในและนอกวงการเข้าร่วมอย่างอบอุ่น และหนึ่งในเพื่อนสนิทที่ไปร่วมงานในครั้งนี้ด้วยคือ วุ้นเส้น วิริฒิพา ภักดีประสงค์ ที่ควงเฟ้นหนุ่มนักธุรกิจไปงานด้วย โดยวุ้นเส้นได้โพสต์ภาพคู่กับเจ้าสาวซึ่งก็มีเฟ้นหนุ่มยืนเคียงข้างอยู่ด้วย งานนี้หลังจากที่ภาพถูกเผยแพร่ออกไปแล้วต่างมีแฟนคลับเข้ามาชื่นชมความหล่อของไฮโซหนุ่มมิก ธนภูมิกุลกันมากมายเลยค่ะ